ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้เรามา solo rank กันอีกเช่นเคยนะครับฮีโร่ที่ใช้วันนี้ก็จะเป็น Hayate นั่นเองนะครับ ก็ไม่เคยหยิบตัวนี้มาลงคลิปเลยนะฮะ ก็ วันนี้มีโอกาสได้เล่นนะ ก็เลย มาทำคลิป Hayate เลยนะฮะว่าช่วงนี้ก็ ค่อนข้างที่จะเจอบ่อยด้วยนะครับการแข่งขันอะไรแบบนี้ดูมาเขาเล่น Hayate ค่อนข้างเก่งนะ แต่นี้เราอยากเป็น Hayate บ้างนะ โอเค ดับตัวของเราตอนนี้ก็จะมีเอนโซ ยูเอ เคน และก็ ซีเนียลนะ ฝั่งโน้นก็จะเป็นดาวิลกับ กิลเดอร์นะฮะ จังหวะนี้ยังไงครับดูเหมือนว่าจะมี fight กันแล้วนะฮะ ซอยไป ซอยไป กิลเดอร์ไม่รอดครับ first blood นั่นเองนะฮะ ได้ Hayate นะ บอกเลยว่า carry ตัวนี้ค่อนข้างที่จะพริ้วนะ มี บูเมลิตี้สูงนะ อุ้ย โอ้เกือบ นิดเดียวนะ ไม่อยากเสีย flick ช่วงมังกรเกิดนะ อะไรปล่อยไว้ก่อนก็ได้ <laughs> โอเค แล้วยูเอยังไงรอดป่ะน่ะ โอเค โอ้ยคิวเลน ไม่เข้านะ เฮ้ยฝั่งตอนนี้ของเรา โอ้โห เอนโซยังฟาร์มอยู่เลยอ่ะ เอาละครับ ยังไง มังกรก็ ใกล้เกิดแล้วด้วยนะ ยังตีแดงอยู่เลย ไอช้ากิลเดอร์ เอาไปขโมยแดงก็อีก <laughs> โอ้โห ล้ำอะ โอเค ต้องถอยนะเยอะ โอเค คิลเลอร์ล้มนะฮะ กิกซี่ก็ตามระเบียบครับ คิวเลนต่อไป เรียบร้อย เรียบร้อย ตาย3แบบนี้ครับ อาเปโซลากอนก็ ไม่น่าเหลือ เรียบร้อยฮะ ไฟนี้คุ้มเหลือเกินนะฮะ เฮ้ย มาไง โบบารอน นะ ตัวใหม่นะแต่ว่า ไม่ค่อยเก่งนะ ไม่รู้นะ ผมมองไม่ค่อยเก่งนะ ซอยไปซอยไปแบบว่า สุดจัดนะฮะ เอนโซทำงานแล้วครับ โซอันสา ยังไง เรียบร้อยฮะ double kill นะ โอเค กลับบ้านนะฮะ เกมนี้แบบลื่นปืนเลยโอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เรียบร้อย ตามอีกตัวไหม โอ้โห สตันนานเกินนะเราไม่ได้ออกรองเท้ากันสถานะมานะ แล้วไงฮะ ซอยไปครับซอย เราได้เล่นแบบนี้บอกเลยว่า ลากยาวนะ Hayate เป็นตัวที่สามารถดันเลนได้นะ คล้ายๆกับ offlane เลยนะฮะ carry ตัวนี้ หนีได้ โอ้ยอีกแล้ว มาดี มาดี เรียบร้อยกลับบ้านนะฮะ กลับมาแล้ว เอาไงเอาไง ลำตึงฮะ เรียบร้อย โค้ดไหลเลยนะเกม แต่ว่า4 นาทีเกือบ5นะ ได้มาแค่ป้อมเดียวเลยนะ เราอาจจะได้ป้อม2นี้นะเดี๋ยวรอคลิปใหม่เข้านะฮะ โอเคโอ้โหโป๊กแบบนี้ต้องเอาโคนนะฮะแบบนี้ต้องเอาโคน เรียบร้อยตีป้อมหน่อยเพื่อนสวย ตัวไก่ตัวมันเว้ย เอาไหม เอาไหม เพื่อนเอานะ สอยอยู่ด้านหลังฮะเรียบร้อยครับ โอ้ตัวนี้มา ถอยดีกว่านะฮะ กลับบ้านรีเลือดก่อนนะ โอเคของที่จะออกเป็นคินะต่อไปแล้วเอนโซยังไง โอ้ซอยตึงนะฮะ โอเคยังรอดได้อยู่ มากันต่อครับ เพื่อนจะเปิดเลนหรือเปล่า คลิปเข้าเลนแล้วด้วยนะฮะเดี๋ยวเอาป้อมก่อนนะฮะ โอเคสวย เปียะ จะถอยดีกว่านะฮะ เฮ้ยอีกแล้ว โอเคไม่ได้ดูไม่ได้มองนะเรียบร้อยฮะโดนชัตดาวน์ไปนะ โบบาลอน โอเคยังไงฮะ แบ็กแมนเร็ว <laughs> เอ้ย โดนเต็มๆนะไปรับกลางให้เพื่อนก่อนนะฮะ ตายหมดตี้เลยนะเมื่อกี้ โอเค พอเราไม่อยู่นี่สู้กันไม่เป็นเลยหรือไงฮะ ก็ใช่นะเพราะว่าเราค่อนข้างเกิดนะ คิกซี่เรียบร้อยฮะ คือเราล้มตัวเดียวนะในทีมคือระเนระนาดกันเลยนะฮะ แล้วโดนอันติของดาวิลนะยังรอดได้อยู่นะ เต็มหน้าเลยเมื่อกี้นะฮะกลับบ้านดีกว่า โอเคกำลังไปปิดนะครับโบกบารอน แกไม่รอดแน่ แกไม่รอดแน่ ยังไงล่ะโอเค execute จากซีเนียลนะฮะ รวมเราตอนนี้เอามาเป็น execute นะ เอาละครับ แบบนี้เต็มดอกแบบนี้ก็เรียบร้อยฮะ ลำตึงฮะ อี <coughs> ยังไงคิวเดอร์ ไหลยาวนะฮะ ถ้าแบบนี้นะ บอกเลยว่า งานง่ายของ Hayate นะฮะ ต่อไปคิวเดอร์ โอ้ย น่าโดนนะ แต่ว่าเราไม่ กล้าเข้าไปนะ เดี๋ยวต้องรอนิดนึงนิดนึงนะ เล่นไปเรื่อยๆก่อนนะฮะ late game เราก็เล่นได้นะ ไม่ใช่เล่นไม่ได้นะ โอ้ย โอ้ โอ้โห โคตรซีซี โอ้ย ตายแบบนี้ เอาละครับเริ่มใหม่นะ แล้วเลนกลาง ยังไงละตึงฮะ โอเค ตอนนี้เรากำลังขึ้นกลางนะ เดี๋ยวไปรับล่างก่อนนะ วิ่งมาทันพอดีนะ คลิปเข้า โหย ไปเพื่อนเรียกแล้ว มีโอกาสจบได้หรือเปล่านะฮะ ต้องรอดูนะ ไงตัวใหม่ ลำตึงนะ เรียบร้อย โอ้ฟิกไปหาใครเนี่ย โอเค ปิดปิดจบจบจบ <coughs> ไม่จบ ไป แล้วเอนโซในแมปไปไหนอะ ไม่ช่วยเพื่อนตีอะ โอ้โห นี่เดียนะ เราก็ตีไม่ถึงด้วยนะเมื่อกี้ โอเค ไม่เป็นไร เอาใหม่นะ ไม่ยอมถอยนะ นี่น่าจะหิวกันเหลือเกินนะ ดูฮะ คือหิวเลือดป้อมน้อยนะ ทุกคนก็ โลภมันแหละ <laughs> อยากจบนะ แต่จบไม่ได้นะ ยิ่งเราฝืนมันยิ่งไปกันใหญ่นะฮะ ต้องใจเย็นกว่านี้นะเพื่อน แบบนี้เขาเรียกว่าโยนนะฮะ เดี๋ยวเราต้องเอาป้อมนี้ได้ก่อนนะ ดูเหมือนว่าเขาอยู่ล่างกันหมดนะเมื่อกี้ เรียบร้อยครับ สามตางแบบนี้ง่ายๆ โอ้โห เขาจัดกลค่อนข้างไม่ค่อย ดีนะ เพราะว่าไปรับล่างกันหมด โอเค ดาร์กเราก็ได้นะ ตัวสุดท้ายก่อนก๊อตนะ โอเค แยกดันไปเลยนะ ฝั่งเราแยกดันค่อนข้างได้หลายตัวนะ ไม่ว่าจะเป็นซีเนียลยาติ เคน แล้วก็เอนโซนะ damage หลักตอนนี้ก็ poke อยู่ที่ยูเอนะ ให้ poke โดนนะ เราก็สามารถเล่นง่ายขึ้นนะสำหรับ carry ฝั่งเรานะ ขอให้แม่น ฝั่งโน้นค่อนข้าง CC เยอะนะ เราไม่ได้ออกเป็นรองเท้ากัน CC ด้วยนะ ก็ซอยป้อมแบบสบาย โอเค จบนะครับ ก็ไม่ถึงมือ Dark Slayer ก็อต โอเค ก็ โซโล่วันนี้ก็เป็น Hayate นะ เก่งเลยทีเดียวนะ ฝึกเล่นกันเยอะๆนะ ตัวนี้ค่อนข้างเก่งนะ โอเค ก็ ของก็ออกตาม top serv นะ โอเค ถ้าคุณชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด sub ให้ผมด้วยนะครับ และที่สำคัญก็อย่าลืมฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ลงคุณก็จะไม่พลาดในการรับชมคลิปก่อนเพื่อนนั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย